แล้วการจ่ายเป็นงวดๆทำแบบไหนเดือนผ่านไปนะครับแต่ว่าเจ้าของออเดอร์ก็ยังไม่พร้อมนะครับมีภาระต้องใช้จ่ายนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ใช้เวลาระยะเวลาในการปั้น1คันต่อไปต่อภาษีทะเบียนได้หรือไม่นะครับเน้นย้ำอีกทีว่าการใช้งานรถวิบากที่เป็นรถดัดแปลงสภาพนะครับต้องเอาไปใช้ในนะครับมารับชมกันนะครับว่างบประมาณ2งบนี้ ปั้นจบสเต็ปแบบนี้จะ จบที่งบประมาณเท่าไหร่ก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามด้วยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่าน แดดคันนี้เป็น FC จากจังหวัดระยองนะครับทำการส่งรถมาให้ผมปั้นและสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดคลิปปั้นตั้งแต่เริ่มจนถึงจบแบบนี้ก็ย้อนกลับไปชมได้บนแถบจอสีขาวที่เลื่อนมาหรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกผมจะแปะลิงก์เอาไว้ จบคลิปนี้แล้วค่อยกลับไปย้อนชม และสำหรับสเต็ปการปั้นนะครับของผมจะมี2สเต็ปด้วยกันนะฮะก็คือ 1 ส่งรถมาให้ผมปั้นพร้อมเอกสาร และ2นะครับก็คืองบประมาณยกคันนะฮะงบยกคันก็คือ ผมหารถให้พร้อมเล่มเขียวรถจบที่ผมปั้นจบที่ผมรอรับงานอย่างเดียว นะครับมารับชมกันนะครับว่างบประมาณ2งบนี้ ปั้นจบสเต็ปแบบนี้จะ จบที่งบประมาณเท่าไหร่ก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับผม อ่ะโอเคนะครับขอบคุณสำหรับพนักงานเช็ดรถแอดมินนะฝากด้วยนะสำหรับแอดมินช่อง Y2K วิบากบ้านนะครับหน้า Facebook นะฮะเพื่อติดต่อสอบถามรายละเอียดงบประมาณการปั้นติดต่อ สั่งซื้อชุดแต่งชุดอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะสำหรับFacebook ภัทรพรหนูเล็กนะฮะโอเคฝากด้วยนะสำหรับแอดมิน Y2K วิบากบ้านและฝากกดติดตามด้วยสำหรับแฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านโอเคพนักงานเช็ดรถพอละไป let's go โอเคมาต่อกันที่งบประมาณนะครับมาเริ่มกันที่งบประมาณในการส่งรถมาปั้น การส่งรถมาปั้นนะฮะก็ต้องทำการติดต่อสอบถามสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เพจ Facebook Y2K วิบากบ้านนะครับว่าคิวงานว่างช่วงไหนวันไหนเดือนไหนพศอะไร และเมื่อติดต่อสอบถามคิวงานพูดคุยคิวงานเรียบร้อยแล้วก็ ทำการมัดจำนะครับ step ก็จะเป็นการมัดจำ จองคิวงาน เมื่อจองคิวงานเรียบร้อยแล้วก็รอคิวงานเมื่อถึงคิวงานผมจะติดต่อหานะครับล่วงหน้าเดือนหนึ่งผมจะติดต่อหานะครับว่าถึงคิวงานแล้วแล้วก็คุย step งานนะครับ ตกลง step งานว่าจะชัวร์แบบไหนอยู่ที่ step เท่าไหร่ชุดสี ชุดแบบไหนแล้วก็โทนสีแบบไหนนะครับสามารถเลือกสรรได้นะฮะตามความชอบนะครับผมการมัดจำนะครับก็วางเงินมัดจำนะครับ 3,000 ถึง 5,000 แล้วแต่กำลังงบประมาณในการส่งมาปั้นจบแบบนี้นะครับรอบคันแบบนี้ชุดแต่งชุดอะไรเป็นของผมทั้งหมดแค่ส่งตัวรถมานะครับรถจะต้องสภาพใช้งานนะฮะสภาพจะต้องพร้อมที่จะใช้งานจะต้องพร้อมที่จะทำการปั้น นะครับหรือ สภาพส่วนไหนชำรุดเสียหายก็ต้องเบิกเพิ่มตามความเสียหายเข้าไป step ในการทำเครื่องนะครับก็บอกเพิ่มเข้าไปตามอาการของเครื่องยนต์นะครับที่ชำรุดเสียหายมานะครับหรือว่าเครื่องยนต์ฟิตดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำนะฮะโอเคก็ มาถึงจอดรอถึงคิวก็เริ่มงานได้เลยสำหรับ step นี้รถมาพร้อมปั้น งบประมาณการปั้นก็จบไปที่ไม่เกิน 30,000 นะครับและสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสภาพรถก็มาแบบ ตามที่เห็นในคลิปปั้นนะฮะโอเครูปตัวอย่างก่อนมา มาสภาพแบบนี้นะครับ ปกติแล้วงบประมาณการปั้นจบแบบนี้นะครับไม่รวมนะฮะผมย้ำก่อนนะโอเคเดี๋ยวระบุทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไม่รวมหม้อน้ำอลูมิเนียมและโช้คหลัง YS นะครับ ไม่รวมจุดนั้นจะจบไม่เกิน 30,000 บาทนะฮะ28,000 29,000 ประมาณนี้นะครับ rate ไม่เกิน 30,000 นะฮะโอเคใน
Okay.
step นี้นะ แต่ว่าเจ้าคันนี้นะฮะมีการบวกเพิ่มนะครับเพิ่ม step งานจากออเดอร์ของเจ้าของรถนะฮะจากระยองนะครับ FC จากระยองขอขอบคุณพี่เอด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจ Y2K ก็ได้ทำการเบิกใหม่นะสำหรับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำอันนี้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะฮะตรงรุ่น Honda d e และโช้คหลังมาดูที่โช้คหลัง นะครับแบบนี้ ก็เบิกใส่ใหม่เลยนะครับเป็นของแท้นะของแท้นะครับของแท้ มีใบประกันนะครับแบบนี้เลยนะฮะโอเค นะครับก็จบไปที่ 32,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ สรุปแล้วงบประมาณการปั้น rate จากที่คุยกันไว้ 28,000 29,000 ไม่เกิน 30,000 ก็จบไปที่ 32,000 บาทจบแบบนี้เลยนะฮะโอเครวมหม้อน้ำโช้คหลัง สวยๆแบบบ้านๆนะครับบ้านๆสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆแบบนี้มาตรฐานเป็นของเรานะครับผม และต่อไปก็คือ step งานที่2นะฮะ รถไม่ต้องส่งมานะครับผมหารถให้พร้อมเล่มเขียว มาพูดถึงเล่มเขียวก่อนนะครับทำไมเราต้องมีเล่มเขียวประกอบตัวรถนะฮะ ถามว่ารถดัดแปลงสภาพนะครับเอาไปใช้บนทางหลวงนะฮะใช้ในเส้นทางสาธารณะได้หรือเปล่าไปต่อภาษีทะเบียนได้หรือไม่นะครับเน้นย้ำอีกทีว่าไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ รถดัดแปลงสภาพไม่สามารถที่จะไปขับขี่บนทางหลวงได้ตามกฎหมายไทยนะฮะ การถือครองเล่มพร้อมตัวรถไว้เพื่อการันตีว่าเราไม่ได้ลักขโมยรถคันนี้มานะครับมีใบซื้อขายประกอบยิ่งดีนะครับ เพื่อเป็นข้อ confirm นะครับว่ารถคันนี้เราได้มาโดยสุจริตนะครับไม่ได้ทำการลักขโมยมานะฮะตามกฎหมายแล้วสามารถครอบครองได้นะครับผมโอเคเคลียร์ และผมเน้นย้ำอีกทีนะครับงานปั้นทุกชิ้นงานทุกคันนะครับ ของ Y2K วิบากบ้านนะครับการใช้งานรถวิบากที่เป็นรถดัดแปลงสภาพนะครับต้องเอาไปใช้ในเส้นทางการเกษตรเข้าไร่เข้าสวนนะครับเข้าสวนผลไม้หรือเส้นทางที่มันยากลำบากนะฮะไม่สนับสนุนในการนำไปขับขี่บนทางหลวงไปทัวริงข้ามจังหวัดไม่ได้นะครับผมไม่สนับสนุนแบบนั้นนะครับโอเคเข้าใจตรงกัน นี่นะครับสำหรับเจ้าสองคันนี้ก็เป็น รถผมเองนะครับคันสีดำเป็นของแอดมินนะครับคันสีขาวเป็นของผมนะครับเจ้าพยัคฆ์ขาวคู่ใจ Y2K ตลอดกาลนะครับผม งบประมาณในการปั้นก็พอๆกันนะครับแต่สองคันนี้เป็นโซนิกนะฮะ คันสีดำจะเป็นสตาร์ทมือนะครับเป็นเครื่องยนต์สตาร์ทมือแล้วก็พยัคฆ์ขาวก็จะเป็นสตาร์ทเท้าธรรมดาแต่ว่ามี step เครื่องยนต์ อัปเกรดขึ้นมานะครับทำชักนะครับเครื่องมีชัก59ชัก3นะครับตาม step ส่วนเครื่องนั้นก็เป็นเครื่องยนต์เดิมของ Honda Sonic นะครับทำการควานฟิต เครื่องธรรมดาไม่มีการอัปเกรด CC แต่อย่างใดนะครับก็ใช้งานได้ปกติเหลือๆอยู่แล้วนะฮะงบประมาณก็พอๆกันนะครับอยู่ที่ 38,000 39,000ประมาณนี้นะครับยกคันไม่เกิน 40,000นะครับยกคันนะอันนี้งบยกคันนะครับส่งมาปั้นก็พอๆกันนะครับ 28,000 29,000เหมือนกับ Honda Dash แบบนี้ไม่เกิน 30,000 โอเค สรุปงบประมาณคันนี้พร้อมเล่มเขียวจบที่ผมงบประมาณยกคันก็คือ บวกเพิ่มค่าตัวรถเข้าไปนะครับประมาณหมื่นหน่อยๆนะฮะผมจะไม่ลงตัวเลขกลมๆนะไม่เหมือนคลิปส่งมาปั้นนะครับไม่เหมือนงบประมาณส่งมาปั้นนะฮะเพราะว่าผมไม่สามารถรู้อนาคตได้ว่าผมจะหารถได้ในราคาที่มัน fix ในราคาเดียวกันได้นะฮะย้อนๆก็คือประมาณนี้นะครับ 4xxx นะครับผมตัวรถพร้อมเล่มเขียวจบแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะก็ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้โอเค แล้วการจ่ายเป็นงวดๆทำแบบไหน เมื่อถึงคิวงานนะครับผมก็จะติดต่อหาและทำการตกลงนะครับว่า เจ้าของรถหรือเจ้าของออเดอร์ จะมีกำลังจ่ายที่เท่าไหร่ ใช้เวลาระยะเวลาในการปั้น1คันต่อ1เดือนนะครับสำหรับผมทำการปั้นนะเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวตั้งแต่ต้นถึงจบแล้วก็ผมทำงานประจำนะครับจะว่างเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการตัดต่อคลิปในการถ่ายทำแล้วก็ทำรถนะครับและก็ยังมี arm นะครับผมฝากด้วยนะสำหรับงานสวิงอาร์มนะครับแบบนี้เพื่อไปใช้ในการต่อ เพื่อไปใช้ในการปั้นวิบากบังลมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเวฟสเมทอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ เป็นโช้คคู่นะครับโช้คหลังแบบโช้คคู่นะสำหรับเวฟอะไรต่างๆก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ชุดต่อ ชุดต่อก็มีนะครับสั่งเข้ามาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเอาไปสำหรับแปลงดิสเบรกนะครับแบบนั้น แปลงดิสเบรกหรือว่าไปใช้ใน ดุมแบบดรัมเบรกก็สั่งได้ตามออเดอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแปลงดิสเบรกหรือใส่กับเวฟ125นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเดือยตรงนี้ นะครับโอเคฝากด้วยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสอบถามราคาเข้ามาได้ที่เพจ Facebook Y2K วิบากบ้านอันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวจะต้องทำการติดสติกเกอร์ช่องเข้าไปด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามนะ และสำหรับในการจ่ายนะครับในการโอนจ่ายเป็นงวดๆทำแบบไหนก็ชิวๆตามกำลังนะครับเราตกลงกันงบประมาณเต็มไว้ที่เท่าไหร่มัดจำไว้ที่เท่าไหร่ก็หักล้างกันไปแล้วก็คงเหลือเท่าไหร่ก็โอนจ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมใช้เวลา1คันต่อเดือนหรือ ผมปั้นเสร็จแล้ว1เดือนผ่านไปนะครับแต่ว่าเจ้าของออเดอร์ก็ยังไม่พร้อมนะครับมีภาระต้องใช้จ่ายนะครับก็ไม่เป็นไรนะรถผมก็เก็บรักษาไว้ให้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็โอนปิดเมื่อไหร่ผมก็ส่งงานให้นะครับแบบ สบายๆนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับผมโอเค ต่อไปผมก็จะส่งมอบงานคันนี้ให้กับไปรษณีย์อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทำการนำไปห่อหุ้ม จุดต่างๆและทำการส่ง ที่นี่จังหวัดอุตรดิตถ์ปลายทางระยอง รถคันนี้พร้อมส่งงานไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนที่จังหวัดระยอง ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิหวานบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไป กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
Now I gotta say goodbye.